น้อง
พี่เรียก
เรีย จริง
อ่า วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้จะพาน้องชายมารู้จักวงอีกหนึ่งวงที่ทำให้พี่อ่ะ กลับมาฟังเพลง tpop อีกครั้งหนึ่ง
จ้ะ ชื่อว่าวง
น้องวงบัสตี้ชื่อเต็มว่า
จริง
Because of You I Shine นั่นเอง เริ่มจากเรามา
ดูสมาชิกในวง
อ่า เปิดสมาชิกในวงก่อน วงนี้มีสมาชิกทั้งหมด สิบสอง คน มาจากรายการ Survival เจ็ดแปดเก้านี่นะ
สิบสอง สิบสอง
ใช่ มีแบบ นี่นี่รายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ที่แบบเคยไปย้อนดูด้วยแบบ
แปดเก้า Survival หนูเคยดูแต่แบบ
สนุกดี
คลิปสั้นที่เขาตัดลงใน
อืม
TikTok ของเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ นี่ อยู่ภายใต้สังกัดของ sonray music
ปัจจุบัน
เนี่ยมี สิบสอง คนเดบิวต์ตั้งแต่
อ๋อ
หก ธันวา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ด้วยเพลง Because of You I Shine ซึ่งวันนี้เราก็จะดูกัน
เหมือนชื่อวงอะ
ใช่ ชื่อวง นี่ ชื่อแฟนคลับนี่สำคัญเลยนะ
บี อาร์
บี เอส พี่ก็เป็น บี เอส ห่างๆ <laughs>
มีสมาชิกคนแรก
ชื่อนี่ คนแรกคือน้อง alan นี่ น้อง alan เป็นตำแหน่ง leader วง
เป็นนักร้องหลักด้วยนี่
ใช่ มีน้องสูงมากในวงน้องเป็นคนสูงมาก
ร้อยแปดห้าผู้สูงยัง
เป็นเป็นแรปเปอร์ น้องแบบตำแหน่งแรปเปอร์ เป็น เป็น leader ก็เป็น
ตำแหน่งนักร้องหลัก
แล้วก็เป็น
แรปเปอร์
แรปเปอร์ นี่นะคะ น้อง alan นี่คนเท่ของพี่ ต่อไป นี
มาร์ค่คริส
น้อง marckris น้อง marckris
ตำแหน่งนักร้องหลัก
อันนี้เขาน่าจะเลี้ยงอายุมาให้ละมั้ง ใช่คุณ marckris เสียง เพราะมากได้ไปแบบ ร้อง โอ เอส ที ประกอบซีรีส์หลายเพลงอยู่ แล้วแบบหน้าตา
สูงร้อยเจ็ดสอง
แบบว่าแบบเป็น
ในแนวไทย
ตัวเล็กแบบหมาเด็ก ต่อไป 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 นี
ขุนพล
่น้อง khunpol พ่อพระเอกของเรา น้อง khunpol นะคะ น้อง khunpol
เป็นนักเต้นนักร้อง
นักเต้น น้องเสริมนี่ สูงๆทั้งนั้น
โอ้ร้อยเจ็ดเก้า
ต่อมากน้องเคยเล่นซีรีส์ก่อนที่รู้จัก khunpol มาตั้งแต่ก่อนจะเดบิวต์เพราะว่าเขาเล่นซีรีส์เรื่อง
เป็นนักแสดงมาก่อน
ใช่ใช่เล่นซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอที่บิวกิ้นพีพีเป็น ตัวหลักอ่ะ อันนี้เป็นพระรองตอนนั้นสงสารน้องมาก ต่อไปต่อไปคนต่อไปนะไปเลยอุ้ยอุ้ย
ไป
อุ้ย นี่มัน
ชื่นชอบ
เรามันเป็นพวกเดียวกันนี่นา <laughs> เราจะเป็นพวกเดียวกันนี่ชอบ
ชอบ เอ็น ซี ที
นี่เมนมาร์ค
โดยเฉพาะมาร์คด้วยนี่
ไปต่อไปน้อง heart
heart
heart ฮาร์ท ฮาร์ท
ชื่อในวงการชื่อ heart
heart น้อง heart เป็นนักเต้นนักเต้นนี่
นักเต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสี่
ใช่นี่น้อง heart ซิมสวยหน้าแบบ หน้าเหมาะกับชื่อเขาเขาชื่อ
ชื่อ
heart หน้าเขาก็ดูแบบเหมือนเป็นรูปหัวใจเลยเออน่ารัก
โอ้เข้าใจดูดิ เนี่ยชื่นชอบ เอ็น ซี ที เหมือนกัน
ไอ้เรานี่เป็นเพื่อนพวกเดียวกันนะเนี่ยนี่มานี่พ่อหนุ่มเกาหลีของเราน้อง
ไป
jinwook
jinwook คนเกาหลีเหรอคะเนี่ย
เป็นคนเกาหลีเกาหลีแท้เป็นแรปเปอร์ด้วยเกาหลีแท้ แต่น้องพูดไทยเก่งมาก
คิม jinwook
เป็นเกาหลีที่อยู่ในประเทศไทยน้องน้องแบบแทบจะเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ตำแหน่งแรปเปอร์
นี่ ใช่เท่มากตอนน้องแรปเท่แบบเท่มาก นี่ชอบ ENHYPEN กับ NewJeans ด้วย
นิวจีน
อืมต่อไป
ชื่อต่อไปบน
บนอะไรเล่า
อ้าว
ใช่ที่ไหน <laughs> ชื่อไทย
ชื่อบน อ่ะ ตรงนี้เขาเขียนชื่อบน
บ้าเหรอไม่รู้จักหรือไงไทยชยานนท์น่ะฮะ
ตรงนี้พี่ดูสิดิ
มันแปลอะไรของมันเนี่ยไทยชื่อน้องไทย
อ่า
ไทยชยานนท์นี่เขาแบบ
ไทย ตำแหน่งนักร้อง
เออร้องนำเหมือนเขาจะเป็นแบบมีแบบเป็นรองหัวหน้าวงอะไรประมาณนี้ด้วยมั้งพี่ก็ไม่ได้ ตามขนาดนั้นนี่น้องไทยน้องไทย เด็กวิศวะมอเกษตรโอ้โห
ไทย
ดังใน TikTok มากเนี่ยทางไทยแหละที่แบบว่าก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งชนวนในการเข้าไปดูเพลงของน้อง <laughs> ว่าเห็นเลื่อนผ่าน TikTok แล้วโผล่มาบ่อยมาก ไปไปไป
ปึ๊บปึ๊บ มีอะไรไหมตรงนี้
ข้าวข้าวข้าวเดี๋ยวไม่ทันมีตั้งสิบสองคน
ต่อไป next
นี่น้องเด็ก แบบเราจะบอกว่าอ่าเราเป็นโพ น้องเด็กคนสวยนะคะใครเป็นโพอื่นอย่า อย่ามาทะเลาะกับเรานะนี่น้องเน็กน้องเน็ก
นิกตำแหน่ง
เป็นนักเต้นนัก
นักเต้นแรปเปอร์
เรียนคนสวยปกติพี่แบบ ปักเมนด้วยคนหน้าตาน่ารักหน้าตาสวยอยู่ละ นี่
สูงร้อยเก้าร้อยแปดสิบ
นี่เมนพี่นะจำไว้นะน้องเน็ก น้องเน็กสึ
ชื่นชอบ บีที
นักเน็ก
เอส และเซเวนทีน
เซเว่นทีนนี่ phutatchai พ่อหนุ่มอดีตนักกีฬาทีมชาติ เยาวชนทีมชาติ
เล่นอะไร
เล่นไอฮอกกี้
อ๋อ
เท่มาก phutatchai
นี่เป็นนักร้องหลักด้วย
ใช่ร้องเพลงเพราะแต่ โกโกะหน่อย ต่อไปต่อไป น้อง copper เธอต้องรู้จักแน่นอนคอป
เปอร์ พี่ชิกิตะ
copper ร้องเพลงเพราะเสียงหวานอย่างคนนี้ก็เมนพี่อีกหนึ่งคนปากปักคนทุกคนที่หน้าหวาน <laughs> copper สวยอุ้ยไม่ใช่อืม เชีย copper ตึ๊ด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 
ปึ๊บปึ๊บมีอะไรไหม copper copper เป็นนักร้องหลัก
เออ ใช่นี่ไงเป็นเป็นพี่ชาย
พี่ชายของชิกิต้าเบบี้มอนสเตอร์
อ่าต่อไป
เอเอ
น้องเอเอ น้องเอเอนี่เธอจะรู้เลยเสียง เมนพี่อีกหนึ่งคน ทุกคนที่หน้าตาน่ารักเป็นเมนพี่ทั้งหมด น้องเอเอนี่นี่ เกิดปีสี่เก้าด้วยไหมเนี่ยเนี่ย
ผู้เด็ก
เด็กมากน่ารักนี่เป็นคนน่ารักของวง
ตำแหน่งเป็นนักร้อง
ต่อมานี่น้องเล็กของเราน้องจังคนที่หนึ่งนี่น้องจังนะคะน้องจัง ชื่อในวงการน้องใช้ชื่อว่าจังทีโอเค
ต่างที เป็นแรปเปอร์หลัก
เป็นแรปเปอร์หลักด้วยโอ้น้องจังเสียงเท่แบบมากเลยอะเสียงแบบทุ้มต่ำ คนต่อไปใกล้แล้วใกล้แล้วคนสุดท้าย
ทีมวสู
น้อง peemwasu นี่คนนี้ดังใน TikTok มาก ใช่ไหมหนู
ดังมาก่อนที่จะเข้าวงเพราะหนูก็เคยได้ยินชื่อ
เหรอโอ้แสดงว่าดังจริงน้องแบบสูงมากเป็นมักเนตเป็นมักเนตตัวสูง เออแปดเจ็ดนู่นน่ะ
สูงสูงกว่าทุกคนเลยปะ
ใช่น่าจะสูงกว่าทุกคนเลยน่าจะสูงกว่าพี่ alan นี่อย่างพีมหน้าเขาแบบ charisma ชัดเนาะเด็กเด็กแค่นี้เองเกิดปีอะไรเนี่ย
เปิดปีสี่เก้า
สี่เก้าเนี่ย เนี่ย อู้ ไป
มีไหม หมดแล้วปะ
หมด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 
หมดแล้ว
โอเคขอบคุณข้อมูลจาก
เพราะ
K-pop Profile ด้วยนะคะ
หนูรู้เพราะมี สมาชิกคนหนึ่งเขาเป็นเมนอาสาเหมือนหนู
อ๋อ
จะมีชื่ออะไรนะ ไทยปะ น่าจะใช่ไทย
ไป วันนี้เราจะเป็นเปิดมหกรรมการดูเพลงของน้องวงบัส ที่เป็นที่มี
ตั้งแต่
เอ็ม วี นะ
ตั้งแต่เพลงแรกเลยปะ
ตั้งแต่เพลงแรกเพลงเดบิวต์ของเขาเลย
จนถึงล่าสุดเลย
จนถึงล่าสุด ไม่เอาที่เป็นลงเฉพาะ
เพลงแรก
แบบ Official แบบไม่เกี่ยวกับ โฆษณาอะไรนะเราลงขอ ดูเป็นที่ เอ็ม วี แบบว่าหลักๆเลย
เพลง
ทั้งหมด เก้าเพลง
เก้าเพลง
วันนี้เราจะมาดูเก้าเพลง มาเรามาเริ่มที่
เพลงแรก
แรก Because of You I shine
เพลงลงเมื่อ กี่ปีหกธันวา
เป็นเพลงเดบิวต์เป็นเพลงเดบิวต์ไง
หกธันวาปีสองสาม
ใช่สองปีเองน้องเพิ่ง
ยี่สิบล้าน
เออ
เอง
มาเริ่ม นี่จุดพลุไปเลยไอ้ แล้วหันมา
ยังไม่จบ
ยัง ใจเย็นนะ
มีอะไรอีก
อ่ะถ้ามันถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่เด็กๆใส่ชุดนี้นะ ไม่รอดหรอกเนี่ยแต่ละคน
B
V
cause
S V R
ไม่ because of you shy I shine
เออ เก๋อะ
นี่ไง B U S บัส
คนเยอะอะคนเยอะใช้ทำอะไรก็ได้ <laughs> ชื่อวงยาว เราก็ไม่หวั่น
อ่านิ่ง หมด
ไอ้น่ารักมาก
เพลง
เพลงแรกของเราเป็นไงผ่านไปเปิดตัวน้องบัส
ผ่าน เพลงเพลงแบบเรื่อยๆแล้วฟังมัน ลื่นหูสำหรับมันเป็นเพลงงานสนุกสนุกอ่ะ
เออสดใสสดใสเปิดตัวแบบ
สีก็ colorful colorful
เพราะว่าเด็กๆก็แบบว่าอายุกำลังแบบสดใสไงสดใส Because of You I shine ก็ชื่อก็แบบ ชื่อก็บอกอยู่แล้วชื่อเพลงอ่ะ คุณทำให้ผม สว่างสวายชายออกมา
ชายขึ้นมา อ่ะ
ใช่เราไม่รอช้าเดี๋ยวจะนาน
เพลงต่อไป นี่เลย
อันนี้เลยเหรออย่างนี้เหรอ มา เพลงที่สอง
ต่อไปเป็นเพลง
ที่เราจะพาน้องดูคือเพลง WATCH YOUR STEP
ลงมาตอนไหน
WATCH YOUR STEP
WATCH YOUR STEP
เมื่อหนึ่งปีอะไรสิบ
สิบสี่กุมภาอุ้ยลงวันวาเลนไทน์ด้วยเนี่ย
ก็คือไล่ๆ ก็คือไล่ๆกันมาเลย
ลงวันวาเลนไทน์ด้วยเนี่ย
นี่เขาเซนส์ยงปล่อยเลิฟเห็นไหมเห็นไหม
เพลงวันวาเลนไทน์มา
อ่า
ลองวิ่งผ่าน
อ่ะ ซับ เองที่สองคุณไง
เพลงเพลงหนูเคยได้ยินแล้วหนูชอบ
ชิมเราเป็นเวลันเป็นเวลันเวลัน
ไอ้ตรงท่อนนั้น เพลงที่สอง
ท่อนท่อนฮุกอะแบบ แบบน่าจะมี challenge ใน TikTok
ใช่เพราะหนูเคยเห็น challenge ไง เอ WATCH YOUR STEP อะไร
โอ้น่ารักอะแบบแบบว่าเพิ่มดีกรีความเท่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใช่แต่ก็ยังคงคอนเซ็ปต์สดใสอยู่ใช่ใช่ใช่แต่ว่า
ใช่
เท่ขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งละ
นี่คนจะตกหลุมรักพวกเขาทั้งสิบสองโดยไม่รู้ตัว
นี่
ซิงเกิลที่สอง
อือหือ
อ่ะเพลงต่อไปชื่อว่าเพลง
เพลง อันนี้พิเศษหน่อย
เป็นเพลงอะไร
อย่าเพิ่งอันเนี้ย เขาเป็นออกเป็น unit ละอ่าถ้าเกาหลีเราก็จะชินกับการแบบมี
อ่า
unit นู่นนี่นั่นใช่ไหมอย่างพี่พี่ก็ชินละเออ
ย่อยคุยเป็น เอ็นซี ที อะไรเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้ก็ feel คล้ายกันอันนี้เป็นเพลง unit BUS five ซึ่งมีห้าคนเป็น unit พิเศษเดี๋ยวเราจะมาดูเพลงกันเลยชื่อเพลงว่า แค่ไหนแค่นั้น
แค่ไหนแค่นั้น no matter what
no matter what ต่อมา เริ่มดูกันเลย นี่ไงเปิดมาด้วยน้อง marckris ไอ
ไอ้ อุ้ยเพลงดีเพราะหนูหนูเคยฟังหนูน่าจะเคยฟังผ่าน
ใช่ไหม ก็
playlist ด้วย ลองได้อุ้ยหนึ่งกุมภาตั้งยี่สิบเอ็ดล้านวิว
หนึ่งพฤษภา
อ๋อ ติดของอันนั้นนะเดือนที่แล้วที่เราดูคลิปแล้ว
เพลงเขาลงแบบติดติดติดกันเลยนะแบบว่า
ติดกันเลยอ่ะดูดิ สองเดือนลงเพลงทีหนึ่งวะ
อ่า เป็นช่วงเดบิวต์ใหม่ๆเลย
ลงติดกันเลยอ่ะ
ดูดิดูท่อนแรปดิน้องแรป ไม่มีบอกเลยนะ
ไม่มีบอกไม่มีบอก
อุ๊ย
อุ๊ยอะไรดัง
กระดูกลัง กระดูกลั่น มา
เพลงต่อไปอันนี้อะไรเป็น BUS Seven
BUS Seven อันนี้มีเจ็ดคน ตอบตอบก่อนจะบอกเลยว่านี่แหละเพลงนี้แหละ
มัน
เพลงนี้แหละเพลงนี้แหละ
แล้วหนูกด stop แล้วมันย้อนกลับหนึ่งนะ อ่ะ
เพลงนี้แหละ
ที่พี่ดูครั้งแรก
พี่ดูเป็นเพลงแรกแบบยังไม่รู้จักใครเลยอ่ะคือแบบไม่รู้ อ่ะรู้จักรู้จักก็ได้ <laughs> รู้จักน้องไทย
เนี่ย
เออ เห็นน้องไทยจากใน TikTok แล้วก็ไม่ใช่ช่วงนั้นน่ะเพลงเนี้ยเป็นช่วงที่ปล่อยมาใหม่ๆอ่ะแล้วมันขึ้นเต็ม feed TikTok ขึ้นเต็ม feed เลยอ่ะ
เต็มเฟซพี่เลยนะ
เออเฮ้ยพี่แบบไม่รู้โผล่มาจากไหนเหมือนกันแต่แบบเออแล้วทีนี้ก็เลยตามมาดู เอ็ม วี อืม โดนตก
BUS Seven มามีใครบ้างมา
ก็ที่เหลือ
อ้าวคนที่เหลือที่ไม่ใช่ห้าคนน่ะเหรอ
ใช่ก็จะจะเป็นแบบว่าเพลงแบบเหมาะกับ
อ๋อ
อ่าเพลงช้าเหมาะกับเออ
ห้าคน
ห้าคนนี้เพลงอันนี้เป็นเพลงออก
เมื่อกี้
อีกสไตล์หนึ่งก็เป็นเขาทำแบบ แปลกใหม่แปลกใหม่ไง อันนี้ BUS Seven เจ็ดคนเจ็ดคนมีก็นี่มีน้องน้องรัน น้อง copper น้อง nex น้องเอเอน้อง
ทีม
peemwasu น้อง เอาละอีกสองคนน้อง khunpol น้องไทยเฮ้ยอัส
ไทย
มา เริ่มดูกันเลยชื่อเพลงแค่ว่าแค่น้องชาย
น้องชา
Brother Zone นะคะ
เป็น BUS Seven
BUS Seven BUS Seven ไป นี่ก็คอยส่งนำหน้า โอ้ย เด็กๆนี่ น้องชอบกองรวมกันเนาะนอนกองรวมกันอย่างดี
นอน แล้ววงที่มีคนเยอะๆอย่างเงี้ยก็ชอบนอนกองอย่างเงี้ย
เอาน่ารักอ่ะเออ
มันถ่ายได้ครบไง
แค่น้องชาย
Brother Zone เป็น BUS Seven
อือหือ
ขีดสิบเอ็ด เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เป็นไงเพลงที่สี่ของเราละ
เพลงที่สี่แล้ว
เออแบบไม่ซ้ำจำแบบว่าแนว
จำจำแนวไม่ได้เลย
<laughs> แต่แบบทุกเพลงคือแบบอันนี้ทั้งนั้นแหละ
เอกลักษณ์ของเพลงตัวเอง่เลย
ใช เพลงนี้แหละที่ทำให้พี่อ่ะ ตามไปดูเพลงอื่นอ่ะแล้วก็งงว่าอ้าวทำไมมีห้าคนทำไมมีเจ็ดคนอ้าวทำไมอันนั้นมีสิบสองคน อ่ะงงไม่นานหรอกเพราะว่าเราอะตาม เอ็น ซี ที มาก่อนเพราะฉะนั้น <laughs> แค่นี้มันจิบจิบ
คนเยอะ ลงไปเมื่อห้ามิถุนา
เนี่ยเห็นไหมห่างกัน
เดือนเดียวอะ
เดือนเดียว เขาโปรโมทแบบแบบว่าคนละคนละ unit ไงคนละ
ติดติดกันเลยอะ
unit เออเป็นไงรีวิวเพลงนี้ก่อนอยู่เพิ่ง
แต่เพลงนี้เมื่อหนูว่าหนูเคยฟังเพลงนี้
เธอยังเคยแล้วเธอร้องได้เลยอ่ะ
<laughs>
สุดยอดอ่ะพี่ชอบมาก
เป็นเพลง ท่อนฮีท่อนฮิต six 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 Wi-Fi password
เออ นี่แหละช่อนนี้แหละท่อนในแบบ TikTok เลยอ่ะ แล้วก็ไอ้ท่อนท่อนท่อน hook อ่ะโอ้โหแบบไวรัลช่วงนั้นไวรัลมาก
เพลงท่อนฮกช่องอะไรนะ เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย
นี่สำหรับน้องเด็กๆที่แอบชอบสาว
อืมเขามีแฟนแล้ว
ๆเขาให้เป็นได้แค่น้องนะคะ
อ่ะเพลงต่อไป
เพลงต่อไป เตรียมรับความ โตขึ้น
อ่ะ
อ่า คือแบบว่าอ่ะมันก็จะมีเพลงอื่นข้างอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าเพลง หลักของเขาเลย
เพลง
กระโดดมาข้ามมาเลย เนี่ยลงเมื่อไหร่เนี่ย
สิบเอ็ดเดือนที่แล้วสิบเอ็ดกันยา
เออหาอ่า
อันนี้เริ่มห่าง
ระหว่างนั้นมันก็มีเป็นยิบย่อยอะไรลงเออเออแต่ว่าเราจะดูนี่
เพลงยิบย่อย
จะดูเพลงหลักๆของเขานี่อันนี้แบบ โอ้โห
ลาย
แบบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าเท่ดูจากนี่ที่ขึ้นมา
รูป
เป็นไง
เอ็ม วี มืด
ดูเท่แบบ
แบบเทรนดอกดาร์กอะ
เป็น dark แล้วจากสีสัน colorful จากชายชาย dark เริ่มเริ่มอกหักกันแล้วก็เริ่ม dark แล้ว
อ่ะ พออกหักแล้วเริ่มเข้าสู่ด้านมืด
<laughs> ชื่อ ด้านมืดละชื่อเพลงว่า LIAR
ลาย ชื่อเพลงคุ้นเหมือนเคยได้ยินอีกแล้ว
ต้องเคยได้ยินแน่นอนเธอต้องเคยได้ยินแน่นอนเริ่มมาเริ่ม
มา
เคยได้ยินไหม
ตัวหนึ่ง ต้องรอฟังท่อนฮุก
ไอ
ถ้าท่อนนี้หนูจำไม่ได้
มันเท่แบบเท่มากดูดิเขาพี่แบบขอชม costume กับ costume เขาสวยมากพี่ชอบ
เป็นแนวแบบโซโซแบบแหลมๆ
เออโซ่โซ่แหลมๆอะไรไม่รู้เขาเรียกแนวอะไรแต่มันเท่อะ
street punk
เออมันเท่อะโอ้ยเก่งมาก
เพราะหนูเคยเห็นหน้าบ่อย
เขาเป็นคาริสนี่ทุกอย่างเป็นแค่เรื่องฝันนี่มันเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นเลยหรือที่จริงแล้วนี่แหละ
ก่อนที่เขาจะมาเป็นอันเนี้ย อ้าวโดนจับอยู่
khunpol นี่แหละเป็น
เป็น spy เป็นคนโกหกทุกคน
เนื้อเพลงไม่เกี่ยวเลย เท่มากเท่มากเท่มาก
มีแค่นี้เหรอจบแล้วเหรอ
เฮ้ยมันมีอะไรอีกเปล่าดูดี
ไม่มีเลย
โอเค
ไม่มีแล้วมีแค่นี้
อย่าพึ่งนะปะเรามาพูดถึงเพลงนี้กันก่อน
อ่ะ
อะไรครับ
แป๊บหนึ่ง ท่อนเพลงเนี้ยหนูจะเคย ฟังท่อนฮุกผ่าน TikTok มันจะเป็นไวรัลแบบที่เขาทำ challenge ไอ้ ไลฟ์ไอ้แต่ท่อน
ท่อนฮุก
ที่เขาเต้นมาแล้วเหมือนหนูเคยเห็นนะ ขอย้อนแป๊บนึง อ่ะ
มาก สุด
ธีม dark โซ่ทั้งนั้น
dark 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 ออกแนว dark แล้วแล้วแบบทุกคนดูโต
TRANSFORMER อุ้ยเปลี่ยนมีเปลี่ยน
ชอบโลโก้เขาทุกอันเลย <laughs> โลโก้เพลงอะ
นึกถึงอันนี้เลย Agent
ฮะ
Agent
ไอเช่นคืออะไร
เป็นหนังฝรั่งที่ใส่แว่นดำอยู่แบบทุกคนเป็น agent
อ๋อ พี่นึกถึงอันนี้พี่นึกถึงเรื่องนี้
ไม่ เราทุกคนเป็นแบบ เออแบบ เหมือนโดนล้างล้างสมองให้กลายเป็น agent เพราะมีแบบชิปข้อมูลทุกคนจะโดนฝังชิปข้อมูลเหมือนอันนี้
อ่า อ๋อ พี่นึกถึงอันนี้หรอกคนเหล็ก
Terminator นะ
เออ เท่ ไปมา รีวิวเพลงนี้ เท่มากเนาะ
เป็นเพลงที่
เท่ๆเลยเท่ขึ้นเรื่อยๆเพลงเขาเท่ขึ้นเรื่อยๆท่อนไหน
หนูชอบท่อนนี้ ท่อนนี้ หนึ่ง อยู่ไหน
ประมาณไหนล่ะ
ประมาณ นี้ ที่
อืม
แล้วก็มีท่อนเบรกแดนที่เข้าเบรกแดน
มาโร
เห็นไหม อ๋อเบรกแดนท่อนไหน แต่ช็อตนี้แบบ ทุกอย่างมันสว่างไปหมดเลยอะ
อืม เป็นเพลงแรกเป็นแรกๆเลยป้าที่เขาถ่ายในสตูเยอะอะปกติเขาชอบถ่ายแบบข้างในข้างนอกอะ
ถ่ายข้างนอก นอกสตู
เอออันนี้น่าถ่ายในสตูเยอะ
อืมแต่เพลงนี้ สามสิบตุลา
สามสิบตุลาก็พูดไปแล้วมา เพลงเท่ๆเรามาต่อตัดมูดกันด้วยนี่เลย
เดี๋ยวเอาเป็นเพลงช้า
อ่ะเดี๋ยวก่อน เพลงนี้เพิ่ง
แปดเดือนที่แล้วสี่ธันวา
ใช่มา มาจาก แบบหลังจบไอรายการ
จบคอน
Busking อะ Busking Thailand รายการแบบว่าเรียลิตี้เขาอะที่เขาแบบไปเที่ยวกันอะ
อ๋อ
น่าจะเป็นเพลงจบ แบบรายการอะไรแบบนี้มั้ง
นี่จบรายการเหรอ
น่าจะแบบถ่ายหลังจบรายการหรือว่าไงนี่ไม่มีข้อมูลเลยแต่รู้สึกว่าอาจจะเป็นประมาณนั้น มา
อ่ะกด
เห็น เอ็ม วี ก็รู้แล้วเห็นหน้าตาก็รู้แล้วชื่อเพลงรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นน่าจะ ตัดออกมาเลย
ตัดมูดออกมา
ตัดมูดออกมาเลยเป็นเพลงหน้าช้าดิชื่อเพลงว่าสุขสันต์วันคิดถึง
สุข สุขสันต์วันคิดถึง
Happily Missing You
Happily Missing You
นี่ ปะ
สำเนียงเราก็ได้นะ
พายเรือมาเลย ว้ายคนสวย มี jinwook แบบรักแฟนๆอ่ะ
เมื่อเมื่อกี้
เอ้า
Forever อืม
อ๋อพี่เห็นรูปหัวใจ
Forever to bus
To be us to bus
นี่ to bus นี่ไง
อ๋อ
อ่านว่าอะไร
อ๋อ อะไรไม่รู้มองไม่
เธอ เนี่ยสี่ธันวา
อืมอาจจะไว้แบบร้องวันครบรอบ
ชูยะ
อย่าอะไร เพลงแบบผ่อนคลายสบายมากรู้สึกแบบ ได้พักหายใจหลังจากเต้นมาโห
แต่มันขัดตัดมุดปุ๊บไปเลย
สุดยอดไปเลย
happy เป็นเพลงช้า
เพลงแบบสบายสบายแบบว่า
เป็นเพลงที่เขาแบบ เหมือนสำหรับหนูมันแต่งให้แฟนคลับ
เออคงจะเป็นแบบนั้น มุ้ยเราใกล้หมดแล้วเราใกล้ดูครบ ที่เราตั้งไว้แล้ว มา เพลงต่อไปเพลงที่เก้าเอ้ยแปดละเพลง
อันนี้เป็นเพลง
ลงแบบว่าไม่นาน ลงไม่นานไม่นาน จำได้ลงไม่นานละ
ลงไม่นานลงไปเมื่อ ห้าเดือนที่แล้ว
ตอนนี้ไงปีนี้ละที่หกมีนา
ที่หกมีนามาเป็นเพลงมาปีนี้ละ
อ่า
ข้ามมาปีนี้
เอ้ยที่จริงมันของเขาก็มีผลงานเรื่อยๆแหละแต่
เหรอ
อ่าถ้าเป็นหลักก็ก็จะเป็นถ้าเป็นเอ็มวีหลักก็อย่างนี้แล้วงั้นก็จะเป็น
เอ็มวี
แบบว่าอะไรอะ
พวก
กับค่ายอื่นๆเออ
เพลง stage อ่าพวก feat อะไรมันมี
เอออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยดูเหมือนห่างนะที่จริงมันไม่ห่างเขามีเพลงออกมา
เรื่อยๆ
ทั้งตลอดเลยแล้วช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงทัวร์เขาทัวร์ สี่ภาคเลยนะเว้ย
สี่ภาคเลย
เออ
ทั่วทุกภาค
ใช่ก็เก๋อ่ะไม่ค่อยมีวงไหนทำได้นะ
อ่าต่อไปเป็นเพลง
BOW WOW
BOW WOW ไม่ใช่โบวาว
เบาเบาว
โบวาว
เบา
อ่านว่าไง
ไม่รู้เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ร้องให้ฟังเองแหละ <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย
อะไรวอหนึ่งวอสอง
วันหนึ่ง อู้
เหมือนหนังเลยว่ะ
เอ้ย
เหมือน teaser หนังเลยอะ
ย้อนยุคอะแบบโอ้สมัยแบบ
ไม่เหมือนหนังเหมือนหนังไทยสมัย
หนังเก่าๆอ่ะเออใน
ที่เราดูอะเออ
น่ารักอะเพลงนี้สดใสขึ้นมาอีกแบบ
เบาว้าวเบาว้าว
เพิ่งจากสบายสบายเลยก็เป็นออกแนวสนุกสนุกสดใส
สรุปเพลงอ่านว่า
เบาอ่ะไงเสียงหมาไงบ้าบู บ้าบ้า
บัว
บูเสียงหมา
รู้ใช่เพลง
เพลงน่ารักอ่ะสดใส
เป็นแนว ทำหานักแสดงถ้าพูดถึงช็อตที่ชอบช็อตนี้ หนูชอบช็อตนี้
ไหนที่ออกมาเต้นพร้อมกันเหรอ
ไปไหน คน
แน่
เซว่าเซนา
นี่ทุกอันนี้ต้องต้องอันนี้แล้วนะ
อ๋อเซนาเซนาเซรัก
อ๋อเหรอ
รวมเป็นน่ารักไง
อืม หล่อมากลูก
เซบอลวาวาววาววาว
นี่ น่ารัก
เออเป็นเสียงหมานี่เนี่ย
ทุกคนเป็นหมาป่า
ฮัสกี้
ฮัสกี้ก็เป็นหมาป่าอยู่ดี
<laughs> อ้าวอุ้ย
ไอ้ รู้ถึง
แปดเพลงแล้ว
เพลงสุดท้ายแล้วโอ้ my god ทุกคน
มันผ่านไปไวมาก
โอ้ผ่านไปไวมากแล้วแต่มันสนุกไงมันเราก็เลยแบบ ไปดูเพลงสุดท้ายกัน
ยังไม่เคยฟังเลยเพลงนี้
เพลงนี้ อ่ะอ่ะขอดูก่อนลงเมื่อไหร่นะ
หนึ่งเดือนที่แล้วเก้ากรกฎาคม
โอ้ย เรายังไม่เคยดู ยังไม่ได้ดูเลยเพลงนี้มาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือแบบ
First Reaction
หรือ First Reaction พร้อมกันกับน้องเลย
เพลงนี้อะไร Boss in the Building Boss in the Building ไม่มีอะไร
ป่ะ
ป่ะ
เรามาเริ่ม ดูพร้อมกันเลย เออเพราะว่าปกติ
พี่ให้เพียงแค่น้องชายกับ
ปกติชอบทุกเพลงอยู่แล้วแล้วเพลงล่าสุดนี้คือ อันนั้นก็
จึ้งเพลงนี้
จึ้งชื่นจึ้งออกเลยโอเคโอเค มา วันนี้เราก็ ขอจบการ react เพลง เอ่อ
Playlist
playlist วง BUS Because of You I Shine
วัด because อ่า
ใช่เป็นของพี่
เพลงเพลงทุกเพลงวันนี้สนุก
อ่า
มากเพลงดีมากเอ็
โอเค
ม วีดีมาก
ดีมาก ก็อย่าลืมทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนก่อนขอบคุณทุกคนที่ดูเราจนจบนะคะอย่าลืม
อ่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งวันนี้พวกเราสองคนไปก่อนบ๊ายบาย
ลิงก์ติดตามวงบัสด้วยนะครับ